สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ลุงเสือหาหน่อไม้มาให้ย่าแกงอีกแล้ว หน่อไม้ไร่นะ เอฟ ซี ภาษาออกไปหาอยู่หน้าลุงเสือค่ะไปหาหน่อไม้นะคะ ก็เลยเห็นแต่รถเนาะนี่ค่ะหน่อไม้ไร่พี่น้อง ทุบแกงนะคะ หน่อน้อยๆแล้วก็ผักคุณนะโอ้ยผักพายนะ อย่างงามเลยคุณนะ ให้
ห้าบาท
ย่าแกงไปวัด <laughs> ลุงเสือว่ากำละห้าบาทว่าซ่าน
เก็บมาให้
โอ้ยรุ่นนี้เขาก็ตีกันเอาหุ่นแล้ว บ่ได้ไปหาเก็บให้มันคายได้ในป่าเขาหัน หน่อไม้ก็ห้าบาทบ่
ไม่ก็ห้าบาท
<laughs> ได้สิบบาทพอดี <laughs> โอ้ย กำละห้าบาทว่าตี เดี๋ยวเอาไปให้ย่านะคะเผื่อย่าแกงไปวัดนะ
กินสลัดกินของบ่มีเลือดนี่ล่ะเฒ่าแล้ว
หืม
เฒ่าแล้วอย่าไปกินหลายของมีเลือดกินของบ่มีเลือดนั่นล่ะ
บ่
ของบ่มีขาไปบ่เป็นนั่น
อืม <laughs> อันใดก็สิไปเป็นล่ะ
ของมีขาแล้วมันไปเป็น
อืม
ผักก็บ่มีขาหั่น
เออ
ไปบ่เป็นอยู่หั่น
คำบ่ไปเก็บก็บ่ได้แม่นบ่
ไม้ก็บ่มีขาหั่น
อืม อยู่ไสก็อยู่หั่นล่ะ เอ้ย เว้าเป็นแท้เนาะ พ่อใหญ่เสือเอ้ย เดี๋ยวเอาลงไปให้ย่านะคะเดี๋ยวตอนเย็นค่อย จ้าจะกินอย่างเนาะ กับข้าวกับน้ำก็ได้ ย่าอยู่บ้านหรือเปล่า พรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ เอฟ ซี เนาะย่าก็ไปวัดนะ คุณผักโอ้ยงามคัก ปู่เข้าในบ้านแล้ว คือเห็นแต่พัดลมบ่นี่ ย่าไปทางใดเนาะบาดตัวนี้เนาะ ไม่เห็นนะคะ ย่าไปใส่เปิดแต่พัดลมไว้ เนาะ ไม่เห็นนะคะ ไปเลาะทางใดละบุนี่เอาหน่อไม้มาให้นะไม่รู้จะต้มหรือจะแกงเนาะ ไปร้านค้าบ่ ค่ะก็ไว้นี่เลยเนาะไม่รู้ย่าไปไหนนะ เอฟ ซี สงสัยไปร้านค้านะคะ ผักเนาะเดี๋ยวให้บ่าวนุเอาแช่น้ำไว้ <coughs> เพราะว่าย่าไม่อยู่ โอ้ ค่ำมาแดดร้อนมากเลย เอฟ ซี นะคะอันนี้ย่า ย่าขูดเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ตัวนี้ขูดเสร็จแล้วก็เอามาตากแดดนะคะ ตากแดดให้มันแห้งอีกรอบนึงนะคะ โอ้ยหลายอย่างหลายอันนะคะ เอฟ ซี กว่าจะได้เป็นกระติบข้าวเนาะตอนแรกเอาไม้มาทำให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ นะเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ พอตากแดดแห้งก็เอามาแช่น้ำนะแช่น้ำแล้วก็มาขูดนะคะขูดให้เส้นมันบางให้มันเส้นมันเสมอกันมันจะได้สานง่ายนะคะ นะ ค่ะ พอขูดเสร็จแล้วนะขูดเสร็จแล้วก็ต้องมาตากแดดอีกรอบนึงนะคะ เอฟ ซี ตากแดดให้ตอกแห้งนะถึงจะเอาไปก่อ แล้วก็สานนะคะเป็นกระติบข้าวนะคะ หลายขั้นตอนนะคะ เอฟ ซี กระติบข้าวเนาะถ้าคนใจไม่สู้ก็ ทำไม่ได้เหมือนภาษาเนาะภาษาก็ ใจไม่เอานะคะเพราะว่ามันหลายอย่างเนาะทำกว่าจะเป็นนะคะ เอฟ ซี กว่าจะได้ขายแต่ละลูกโอ้ใช้เวลานะคะ เนาะบ่ได้ใส่ง่ายนะคะสำหรับภาษานะก็เลย ไม่ได้ทำนะคะ จากไปใส่ยาก็ได้เนาะเดี๋ยว บอกบักนุเอาผักแช่น้ำไว้นะคะ ลุงเสือใส่เบ็ดกบ จากไปใส่ยาก็ได้ <laughs> ไปได้ไกลอยู่บ่จักรยานบ่อยู่ ฮะ ไปร้านค้าละคือว่า บ่ เบิ่งแต่เมื่อเช้าบ่มี โอ้ยเอาข้าวดอมาใส่โลงน้ำบ่เป็นทาเลย
เป็นดอก ไปเฮ็ดหาเฮ็ดจักเทื่อบาดนี้
ลุบ อืม มันลึกโพดให้น้ำสนทางนี้ก็
ไปย่าง
ครึ่งขาพู โอ้แดด
บ่บ่อีกปูน เอาไปไว้นี่
เอาใส่ใส่
ไปใส่ถังสีไว้นั่นแหละไว้ได้ใส่ตุ่ม
นั่นละเขาสิให้ค่อยถือไปจังได
ใส่ตะกร้าหน้ารถ ใส่รถเอาไว้นี่รถ
วิธีใส่เบ็ดกบนะคะ เอฟ ซี อ๋อ ให้มันขึ้นสูงกว่าน้ำ ใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดปลาก็คนละอย่างกันนะ เบ็ดปลาใส่บ่ได้ใส่ใส่ขี้กระเดือนเบิดโตนะ
ใส่เบิดกัน
แม่นบ่
เบิดหน่อย
ใบมันโลนแล้ววะนี่ฟันเอาฟืนเลย
ใส่กระเดือนหน่อยใส่เบิดตัวเบิดปากก็ได้
อืม เศร้าไหลเลยตัวน้ำ
เคยใส่อยู่บ่
บ่ โอ้มันกระโดดงับบานี่
มันโดดงามแต่มันโดดจะแตกนี่แหละ
<laughs> มันโดดงับที่กระเดือนละ
มันก็หากินไปสนะ ตามภาษากบเขียด
ที่ยังคาวๆอยู่กลางทางเลย
โฟม ว่ามียังลง
ใส่ บ่จักแล้ว ผู้ใดมาเฮ็ดหยังวะ ฮะ
จับมันบ่ถาม
เอา
คือมัน เพื่อนซื่อบ่
บ่แล้ว คน อันนั้นนี่แหละผู้ใดมาใส่เบ็ดบ่
ไปสิไปใส่ในจังซั่น
มันคือล่มแนวนี้
โอ้นัดมัน
คนว่ามันคนเหยียบละลงไปล่างอีหยังบ่
หมาบ่จัก หมาติดเซิง
โอ้ก็มาติดเซลกับมุนกว่านี้เลยเว้ย ไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ยเขาร้อย ร้อย เดี๋ยวมัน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 ทันนะเออ
เบ็ดคือยังลายแท้ เพื่อสิก็เพื่อสิรอบอันนี้คือว่าเนาะ
มันบ่ยังหลายดอกมันเบ็ด ก็ดาว
งามคักแท้มองนี่ ยังเคี้ยวอัวตัวอยู่ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี อ้อมไปถึงนู่นนะคะก็สุดพอดีเนาะ เบ็ดยี่สิบกว่าหลังนะลุงเสือไม่ได้ใส่เยอะนะคะใส่ทีละ ยี่สิบกว่าหลังนะคะเพราะว่าหาไส้เดือนยากลุงเสือว่านะคะไปคุดเพื่อสิได้นะคะ อีกหน่อยก็บ่ได้ขุดละขี้กระเดือน อีกหน่อยมันก็ออก ลมหนาวนะคะ เอฟ ซี เวลาช่วงเช้ามันมีหมอกมันก็จะออกนะคะ ป๊าดท้องฟ้า คือเป็นสีนี่พี่น้อง โอ้ ก้อนขี้เมฆพี่น้องเอ๋ยยางสวยเลยนะคะ สวยงามสวยงาม ท้องฟ้ายามแลงนะคะ เอฟ ซี พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ก้อนขี้เมฆสวย ลุงเสือก็ใส่เบ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวก็เริ่มออกแล้วนะคะ ข้าวเจ้าก็เริ่มออกคือกันนะ นี่ ขนาดตัวนี้ดำทีหลังนะ เอฟ ซี นะคะ ดำทีหลังก็เริ่มออกเหมือนกันนะคะ เริ่มออกรวงแล้วนะคะ นี่อันตัวนี้เป็นข้าวเจ้านะคะ ก็คงจะได้เกี่ยวต่อเนื่องเนาะ เสร็จข้าวดอก็คงจะเกี่ยวข้าวเจ้าต่อเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ยามแลงพี่น้องท้องฟ้า ทุ่งนายามเย็นนะคะ บรรยากาศ โอ้ย ข้าวเขียว ลมพัดวีวีนะคะ